สวัสดีจ้า มื้อนี้ได้เห็ดปวกฟาน โอ้ย ยายนั่นกำลังขุดเห็ดปวกฟาน พู้น เสียมดอกบักใหญ่
ไปแกงโลด ผู้บ่ย้าน ผู้น่ะ
ฮะ ผู้ย้านเห็ด
กินได้อยู่ติ
โอ้ย
กินบ่ได้ ได้แต่ขาย
บ่ ยายตุนกินบ่ได้ ได้แต่ขาย
นั่น มาคุยยายตุนอีกอะ
ตุนบ่ย้านเหียนะ ขาขาด
เห็นบ่
โอ้ย แบบ โอ้โห
มีอีกบ่
น่ะ
สี่ดอกอยู่นี่
นี่สี่ดอก จุ่มๆ ด้วยนี่
อุ้ย แบบงาม เคยได้หลายกว่านี้บ่เทน
โอ้ย ตาใหญ่
เต็มตา
เอาบ่
สองหมู่
อันเฮ็ดอันนี้น่ะ
บ่ได้เบิ่งหม่องมันเคยออก
บ่ฮู้
ยังบ่ทันได้ฮอด
บ่ได้ฮอด
บ่เคย
ฮอดไกลนะ
ไกลแล้วนี่นะ
พู้น เอาบ่ ทางลงทางลัด
ทางลง
เออว่ะ
บ่ได้เบิ่ง
เอา เฮาก็บ่ไปเบิ่งว่ะ
แบบสวย
เบิ่งค่ะ
ไปยากก็ดอก
เอาแบ่งกัน ผู้ละสองสามดอก
เอาไปโลด เอาใส่
แล้วไป
โอ้ย
โอ้ย แบบสวย หารับไปนำ กินนำกัน
สวยๆ
เอากระตามาใส่
ที่แรกว่าบ่เป็นเห็ดเด้นี่ ว่าสิเหยียบกิน ว่า
ไม้พี่น้อง บาดนี้ เห็ดเผาะ เบิ่งแหน่ เห็ดเผาะจ้า เห็ดเผาะพู้น
โอ้ย เป็นเฒ่าอยู่ยายนั่น
โอ้ มันแก่ เฒ่าจักหน่อยล่ะ โตเครื่องยอกขึ้นนี่เฒ่า แต่ว่าโตอันอยู่ในดินน่ะจะพอดีกิน โตจังซี่นี่เฒ่า
พี่ กินบ่อยู่
อุ้ย เดี๋ยวมันดอกใหญ่แท้ๆ เดียวเด้อ
ช็อตเด็ด
ช็อตเด็ด
ได้แล้ววะ
โอ้ย ระโงกพันยักษ์ โอ้ย แบบใหญ่เลย
คนอยากถ่ายรูปกะหมุนเข้าไปนำเด้ คนอยากเก็บกะหมุน คนอยากถ่ายรูปกะหมุน เออ บ่มี
นั่น
โอ้ย เอ๊ะ ยักษ์ใหญ่ หาดอกหมู่มันละแม่บ้านที่ขาวๆ น่ะ
นี่แหละในบรรยากาศ
โอ้ เขาไปเอายากแฮง ยายนั่นก็ยังอยากหมุนเขาไปถ่ายนำเขาอยู่
โอ้ย เนี่ยมันม่วนเนาะ มันม่วนคักๆ เลย
โอ้
แล้วฉันสิอยากมาอย่างละ
มาม่วนแม่นบ่นี่
เออ ก็ได้กินกระดอก
โพดเหลือ ปูนดอกใหญ่แฮงโพดเหลือ
ใจสิขาดยุ่งแท้ มันบ่ได้ไปหาหมอ ใจคักๆ กู
จะหมูก็ลงอ่างติ ร้านแห่งลงอ่างวะ
โพดเหลือ
ไปเด้
บู ดอกใหญ่แฮง
อันไข่ใหญ่ไทยโลดนี่
ใช่ค่ะใหญ่ โอ้โห
ตายแล้วเนาะ ใจสิขาด
ยอดเลยจ้ะ วันนี้ เห็ดเผาะ ชิมก่อน อ่อนๆ
ฮะ เออ
อื้อหือ
นี่ตีนเห็นบ่
อื้อหือ
มันเป็นหมักฝ่าย เอาให้เบิดอย่าให้อาตีมาน้ำคน
อ่อนๆเนาะ
นี่ นี่
เรียบร้อย
ได้เบิ่งหมากอันเคยเห็นบ่
มายัง มาตะไคร้ตะไคร้
จักบอกกินเป็นที่บอก
บัวโอ้
โอ้
ย
ย ขอได้ค่ะ
โคตรเหลือ
ซอสนี่4 5 6 7รับรองว่าของแท้ตัวนี้
ดูด
บ่ได้ยางมาหนียางไปหั่น
ี แมนบ่ โคตรเหลือบ้างเนี่ย ดอกงามแฮง
นี่แม่นบ่
ดอกงามแฮงฮะ
แม่นโลขาวบ่
แมน แมนอยู่
ไม่ได้กินอยู่
มันบ่ได้ล่ะ
แมน
มันก็หน่อยเด้
นี่ไงพุ่น นี่พอเหลือ
เดี๋ยว บ่เคยเห็นหมากอันนี้พ่อดู
มายัง
นี่หมากนี่กินเป็นบ่นี่
ตะไคร้ตะไคร้
โอ้ยนี่แหละยายขึ้นว่านั่นอิหยังก็ลัด
ย่ากินบ่
บักยาง
ว่าหมักยางเก็บใส่จนเต็มกระตาย่าก็ได้
บ่ บ่ทิ่มบ่ซั่น
เห็นเด้
มันบ่แม่นหมักยางเนาะ
ทิ่มบ่ซั่น
ไอ้เทนว่ากินได้บ่ซะ
บ่เอาไปถามพ่อใหญ่หลานเบิ่งว่า
บ่ไปกิน นี่ล่ะว่ากินบ่ได้มันแต่มันสิเบียตาย
อืม
เอาทิ่ม
แล้วพี่รัดว่า
จะเบื่อเบิดแล้วพ่อใหญ่หลาน
อืม ย่า
เออ
ปาตีนปาตีน
ปาตีนปาตีนมา
บ่ต้องเนาะ
อืม
โอ้ยให้แบบปาดก็เอาเนาะ
อืม
นี่เห็นแต่ใน
โอ้ยมีดก็บ่ได้บ่เข้า
มีดก็มีดบ่เข้า เห็นแต่เขาปาดอยู่ใน YouTube บัดเจ้าของปาดเบิ่ง
เขาปาดมันคือบ่เอาขี้ดินออกคักๆติ
อืม
เขาคือบ่เอาขี้ดินออกเขาฟ้าวอะนะ
เขาฟ้าวมานั่งเอาออกอยู่นี่ก็ค่ำหั่นตัวเนาะ
เจ้าของนั่น เอาฟินฟินสิเดะนั่น
เสียงอันปวด
ปู๊ ยแบบสวย
น่ะแบบสวย
สวยเลย
ยายนั่นนั่งปอกยางโก้
โอ้ย ไปเฮา
<laughs> ไป
เฮาแฮงพ้อ
โอ้สมพรเดินเนาะ
เห็ดระโงก
โอ้ยคืองามแฮง
อันนี้เห็ดระโงกเอ้าลืมเอามาในกระต่ายที่เอากระต่ายขาวมาให้ไหม
เพราะหนังเพราะ อุ้ยเรื่องสิไหลเนาะมอง
ไข่เห็ดระโงกนี่ดอกนี้ โอ้โหเอานี้เอาดอกนี้ออกนี่ลดเลยนะ เอาดอกนี้ตื่มเข้าโอ้โหขีดเลย อันนี้คือเห็ดระโงกขาว นะจ๊ะ ของแท้หมดเลยนะเนี่ยเก็บเองกับมือเลือกเองด้วย อันนี้เห็ดนะก็เห็ดไร เห็ดไรใหญ่นั่น อันนี้เห็ดระโงกเหลืองกับเห็ด ทั่วไปอันนี้เห็ดเผาะ คิดว่าน่าจะได้โลหนึ่งหรือเปล่าเอามาสร้างดูสินี่
ตั้งนี้ทุกคนเดี๋ยว
โอ้ยเป็น10 กิโลไปเลยเนาะ จะซ้ำนี้กันนี่ล่ะ โอ้โห ผลงานวันนี้ ผลงานวันนี้นะจ๊ะ
บ่ล่ะมันเรียนกรุงเทพบ่
เออ
เห็ดระโงกแล้วก็ไข่
นี่ก็มึงแกข้างหน้าก่อน